ดูโฆษณา 30 วินาทีเพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 144 มีรอยแตก บนบันไดสวรรค์ และบนท้องฟ้า ท้องฟ้าแห่งความฝันกำลังจะถูกทำลายด้วยดาบของเฟิ่งเซียว แตกจริงๆด้วย บนสวรรค์ เทพเจ้าทางเหนือ เป็นไปได้อย่างไร ท้องฟ้าแห่งความฝัน ข้างใต้ถูกทำลายแล้วงั้นหรือ และข้ายังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเทพจักรพรรดิด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เมื่อหลายร้อยปีก่อน เทพจักรพรรดิไม่ได้ กลิ่นอายของเขาปรากฏขึ้นในโลกมายาของข้าโดยไม่มีเหตุผลได้อย่างไร ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าต้องรู้ให้ได้ ข้าจะลงไปตรวจสอบที่โลกมนุษย์ แตกแล้ว โลกมายาถูกพวกเขาทำลายได้จริงๆด้วย พลังปีศาจเจ็ดส่วนของข้าไม่สูญเปล่า สองคนนั้นทำได้สำเร็จจริงๆ ดีจริงๆ พวกเจ้า ไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลย งั้นข้าก็จะไม่ทำให้พวกเจ้าผิดหวังเช่นกัน รอให้พวกเจ้าเก็บหญ้าวิญญาณ และให้ข้าทำลายผนึกออกมาก่อน ข้าจะกลืนกินพวกเจ้าทั้งสองคนอย่างแน่นอน ให้พวกเจ้าและข้าได้อยู่ด้วยกัน 9 วัน 9 คืน ส่วนพวกมดอ่อนแอทั้งสองที่ติดอยู่ก่อนหน้านะ ข้าไม่สนใจพวกนางแล้ว พวกนางไม่มีคุณสมบัติจะให้ข้ากลืนหรอก
นี่ ทำไมพวกเราเดินกลับมาที่เดิมอีกแล้ว นี่มันสถานที่บ้าอะไรกันเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของเจ้า นางคนบ้านนอกคอกนา ถ้าข้าไม่ได้พบตัวซวยอย่างเจ้า ข้าคงไม่ติดอยู่กับเจ้าแบบนี้ที่นี่ เดิมทีข้าควรอยู่กับห้องคุณชายนางโง่ รอให้ข้าทำภารกิจให้สำเร็จก่อนเถอะ ข้าจัดการนางด้วยตัวเอง ตอนนี้ก็ต้องออกไปให้ได้ก่อน เดินมาจนสุดทางแล้ว ค่ายกลนี่
ที่นี่มีพลังที่อ่อนสุด เริ่มลงมือจากตรงนี้ก็แล้วกัน ลองดูว่าจะสามารถทำลายมันได้ไหม ค่ายกลนี้สามารถปิดล้อมเราไว้ได้นาน มันต้องแข็งแกร่งมาก ไม่รู้ว่าคาถานี้ของข้าจะใช้ได้ผลหรือเปล่า
เฮ้ ข้าพูดกับเจ้าอยู่นะ เจ้าหูหนวกหรือยังไงอะนี่เจ้า
หลังจะออกไปได้ ข้าจะให้คุณชายจัดการครอบครัวของเจ้าให้หมดเลย อะอะไรนะ่ะ นี่มันทางออกนี่นะ <laughs> ข้ารู้ว่าสวรรค์คอยดูข้าอยู่ตลอดเวลา ยุนเอ๋อคนนี้ โชคร้ายกลับกลายเป็นดีจริงๆเลย <laughs> ถึงยังไงในอนาคตข้าก็ต้องได้เป็นฮองเฮาอยู่แล้ว จะมาติดอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะ นางโง่ ดูแลอะไร เห็นได้ชัดว่าคาถาของข้าต่างหากที่เป็นคนทำลายค่ายกลน่ะ
เน่ นางไม่นอก เห็นได้ยัง
ถ้าไม่มีข้า เจ้าคงติดอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยจ้ะ ห้องคุณชายอะอยู่ไหน ข้ามาหาท่านแล้วนะคะ <laughs> ก่อนหน้านี้ข้าเชื่อจริงๆว่า คนโง่เช่นนี้ สามารถจัดการกับหยุนเหมียนได้ นี่ข้าตาบอดจริงๆอะ แต่จะว่าไปแล้วคาถาของข้านี่ก็ทำลายค่ายกลที่ทรงพลังได้ในคราวเดียวเลยนะเนี่ย โอ้หรือว่าฝีมือของข้าจะดีขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะเนี่ย โอ้ว้าวว้าว
nidcha ว่าตอนต่อไปมันจะต้องสนุกมากๆเลยค่ะทุกคน ก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะ